วันนี้นะคะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมือง ตำบลตะพง จังหวัดระยองค่ะท่านผู้ชม น้องเอ๋นะคะพาท่านผู้ชมมารับชมบ้านโมเดิร์นหลังคาสองสเต็ปสีนี้นะคะเป็นสีที่ยอดฮิตกำลังมาแรงมากๆเลย ติดเทรนด์มากๆนะคะเป็นสีเทาตัดด้วยสีดำสวยงามมากนะคะเหมาะสมกับราคาด้วยนะคะ หลังนี้นะคะน้องเอ๋ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ไก่ด้วยนะคะพี่เจ้าของบ้านนะขอขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ทางช่องนะคะถ่ายเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมที่รับชมนะคะ เนาะแล้วก็บ้านหลังนี้นะคะมีขนาดกว้างเนี่ยยาวอยู่ที่หกค่ะและยาวที่แปดแล้วก็มีลดหลั่นนะคะเพิ่มของห้องน้ำมาเนาะ ได้อยู่ที่นะคะห้าสิบสองตารางเมตรค่ะของตัวบ้านนะไม่รวมโรงจอดรถนะคะท่านผู้ชมนะงบก่อสร้างเนี่ย พี่เขาจ้างช่างนะคะอยู่ที่ราคาเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทส่วนของเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนบาทนะคะตอนนี้ก็อย่างที่บอกเลยค่ะใครกำลังดูเป็นแบบไอเดียอยู่หลังนี้ต้องดูค่ะเราเข้าไปรับชมด้านในกันเลยจ้าไป กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกับน้องเอ๋คนรักบ้านอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะที่สำคัญนะคะ subscribe พวกเราเยอะๆด้วยนะคะวันนี้อย่างที่บอกเลยค่ะพามารับชมบ้านโมเดิร์นสวยๆสีนี้แบบบอกได้คำเดียวว่าสวยสะอาดสะอ้านมากนะคะเป็นสีดำนะคะตัดด้วยสีเทาและตัวบ้านเนี่ยมีความสูงนะคะถึงเจ็ดสิบกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมสวยงามมากนะคะประกอบไปด้วยสองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงและโรงจอดรถค่ะเข้าไปรับชมกันเลยจ้า นี่ค่ะก็ตอนนี้ก็หลังนี้นะคะพี่เขาทำเป็นบ้านเช่านะคะถ้าใครสนใจเช่าบ้านก็เดี๋ยวน้องเอ๋จะใส่เบอร์ไว้ให้ติด description นะอ่ะส่วนตัวบ้านเนี่ยปูกระเบื้องนะคะไซส์ ยี่สิบนะคะคูณ สามสิบค่ะท่านผู้ชมนะก็คือสวยมากๆแล้วก็คิ้วนะคะเป็นอลูมิเนียมนะคะทางขึ้นด้วยระหว่างบันไดมีความสูงจากพื้นถึงตัวบ้านนะคะอยู่ที่เจ็ดสิบค่ะท่านผู้ชม เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะอ่า ขึ้นมาด้านบนนะคะมีระเบียงหน้าบ้านด้วยถือว่าจัดสรรที่ได้ดีมากๆนะคะมีที่นั่งด้วยนะคะสำหรับพักผ่อนนะคะเห็นวิวได้ดีนะคะติดถนนนะคะแล้วอยู่ใกล้อำเภอเมืองออกไปนิดเดียวก็เป็นตลาดตะพงแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับใครที่จะเช่าก็แนะนำเลยนะคะหรือว่าดูเป็นแบบไอเดียได้เลยนะคะเราไปหาช่างแถวพื้นที่เรานะคะแล้วก็ทำนะคะก็พี่เขาไม่ห่วงลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะคะก็ลองทำดูนะคะว่าราคาเนี่ยเราทำได้ไหมพี่เขาซื้อของเองนะคะเป็นอิฐมวลเบานะคะในการโครงสร้างเนาะอิฐมวลเบาทั้งหลัง ระเบียงเนี่ยมีความกว้างถึงหก หนึ่งจุดหก ค่ะและยาวที่หกนะคะท่านผู้ชมนะโทนสีบ้านเนี่ยสีเทานะคะตัดด้วยสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีขาวกระเบื้องเป็นไซส์นาโนนะคะหกสิบคูณหกสิบวันนี้นะคะน้องเอ๋ต้องขอแบบแจ้งพี่ๆนะคะที่รับชมสักนิดนึงบางท่านบอกว่าทำไมไม่มีช่างแล้วไม่ถอดแมสนะคะหนูจะบอกอย่างนี้นะคะว่าช่างเนี่ยที่พี่เห็นนะไม่มีแต่รอบๆรอบๆเนี่ยเขายังทำงานอยู่มีช่างอยู่เราเลยใส่แมสนะตามมาตรการเลยนะคะเนาะอย่าเอาตะกะของตัวเองนะคะมาดูว่าทำไมไม่ใส่แมสนะคะไม่ไม่ไม่ถอดแมสพูดนะคะเพราะว่าเราก็ต้องเป็นห่วงตัวเองตัวเราเองด้วยนะคะเนาะอ่ะต้องขอขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงเรานะคะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยบางท่านบอกว่าน้องเอ๋พูดจาไม่ชัดเลยนะคะหนูหนูต้องบอกอย่างนี้ค่ะหนูอะใส่เหล็กดัดฟันนะคะนะแล้วก็ช่วงนี้หนูติดใส่รีเทนเนอร์ด้วยอาจจะพูดไม่ชัดแต่หนูพยายามนะคะจะพูดให้ชัดแล้วนะคะเนาะวันนี้เราก็พามาเป็นไอเดียด้วยแล้วก็มาแบบ แก้นะปัญหาของพี่ๆด้วยนะคะแบบข้องใจอะไรถามมาหนูก็จะตอบให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะที่สำคัญอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เข้าไว้ค่ะเข้ามารับชมด้านในกันเลย ประตูหน้าต่างนะคะทั้งหลังสั่งตัดหมดค่ะ มาจ้า ตีบัวสวยนะเห็นไหมคะบัวพี่ก็เก็บดีมากๆเลยอะทาด้วยสีดำอะเข้าขอบประตูมากๆค่ะ เข้ามาด้านในนะคะเป็นบริเวณห้องโถงจ้ะท่านผู้ชม ห้องโถงเนี่ยมีความกว้างยาวที่กว้างอยู่ที่นะคะ สองจุดเก้า นะคะยาวที่ห้าเมตรท่านผู้ชม สวยงามนะคะทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะดูสะอาดสะอ้านตานะคะแล้วก็โทนสีเนี่ยของตัวบ้านเป็นสีเทาอ่อนค่ะ บัวเนี่ยใช้สีแล้วก็ทาสีได้เนียนมากๆนะเป็นสีดำท่านผู้ชมนี่สีนะคะเนี่ยตัดขอบด้วยสีนะ อ่าเป็นสีดำของตัวบ้านส่วนหน้าต่างเนี่ยก็สั่งตัดทั้งหลังเพราะว่าขอบหนามากๆนะคะ ปลั๊กใช้งานนะคะสำหรับห้องโถงมีหนึ่งนะคะ สองจุดค่ะท่านผู้ชม อ่า ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะคะก็ทำเป็นแบบและไอเดียให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนนะ ส่วนเข้ามาเนี่ยบริเวณห้องโถงเสร็จแล้วนะคะเราพาท่านผู้ชมไปถึงห้องนอนค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปในห้องนอนนะก็จะมีตู้คอน sumer นะคะอยู่ทางด้านนี้เลยนะคะขวามือของน้องเอ๋นะนี่ เปิดปิดง่ายมากๆนะคะแค่เปิดก็ปิดได้แล้วนะคะ <laughs> ส่วนประตูนะคะตัวนี้ก็เป็นประตูไม้ที่เอามาใช้นะคะนะประตูไม้นะพี่เขาก็ซื้อมาเนาะ หรือว่ามีของเก่าอยู่แล้วนะคะก็เอามาใส่ได้เลยนะคะเพราะว่าทำเป็นบ้านเช่าอยู่แล้วสวยงามมากนะลายสวยนะคะ ทันสมัยและนำสมัยมากๆเอามาประยุกต์ได้นะคะผสมได้นะโมเดิร์นผสมกับไม้ก็สวยงามนะคะไปอีกแบบหนึ่งสำหรับห้องนอนค่ะท่านผู้ชมห้องนอนที่หนึ่งมีขนาดกว้างยาวที่สามคูณสามค่ะเดินปลั๊กลอยนะคะมีปลั๊กใช้งานนะคะหนึ่งปลั๊ก อ่ามีสวิตช์หนึ่งสวิตช์นะคะแล้วก็ทำเดินท่อแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งท่อค่ะ มีหน้าต่างเนี่ยค่ะท่านผู้ชมสองบานนะแล้วก็ข้อดีก็คือพี่เขาอะสั่งเป็นอลูมิเนียมมาเพิ่มด้วยตัวเนี้ยตัวกันเป็นมุ้งนะ อ่ามุ้งลวดนะคะกันแมลงกันยุงได้นะคะเราสามารถเปิดปิดได้หมดเลย นะยาวเลยค่ะท่านผู้ชม อ่า ต่อกันเลยจ้าเราพาท่านผู้ชมไปถึงห้องโถงแล้วห้องนอนแล้วนะคะเรามาถึงห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยสวยงามเป็นประตูเนี่ยเป็น ยู พี วี ซี นะท่านผู้ชมนะสีขาว นะคะแล้วก็เป็นขอบดำสวยงามมากอ่ะเข้ามาข้างในนิดนึงวันนี้ต้องแสงไม่ค่อยมีนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับห้องน้ำนะคะพี่เขาปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าเลยนะคะแล้วลายสวยมากๆเป็นลายไม้นะคะสุดถึงฝ้าเลยนะคะ มีขนาดเนี่ยกว้างยาวอยู่ที่กว้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะและยาวที่สองค่ะท่านผู้ชม อ่า แบ่งสัดส่วนได้ดีอย่างนี้ค่ะเป็นอาบน้ำนะคะเป็นชักโครกนะคะเราซื้อของเองก็ได้ของที่ดีอย่างนี้นะคะเป็นชักโครกของกะลัดนะคะท่านผู้ชมนะเป็นอ่างแขวนนะคะมีก๊อกน้ำมีอ่างนะคะกระจก มี ประตูเขาเรียกหน้าต่างด้วยนะคะหน้าต่างระบายอากาศด้วยค่ะแล้วก็โซนฝักบัวนะ ตัวนี้อนาคตก็อาจจะติดเครื่องทำอุ่นให้กับคนเช่าก็ได้นะคะหรือว่าเราติดเครื่องทำอุ่นก็ได้นะคะประมาณนี้เลย ไปกันต่อเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอชี้แจงสักอย่างนี้นะคะหนูนะคะน้องเอ๋น้องบูมบางท่านโทรมาเราเป็นช่างหรือเปล่าหรือว่าเราไปขอถ่ายบ้านไม่ให้เราถ่ายเนาะเราเป็นช่างหรือเปล่าเราไม่ได้ช่างผู้รับเหมานะคะเรานำเสนอเพื่อเป็นไอเดียเท่านั้นสำหรับใครที่ดูเป็นแบบและไอเดียนำไปได้เลยค่ะเพราะเราแบบ ให้พี่ๆได้อย่างเต็มที่หาข้อมูลมาแบบหลายๆแนวถึงช่องเราจะเป็นคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะแต่เรามีทั้งโมเดิร์นนอร์ดิกปัญญานะคะหลายแบบท่านผู้ชมได้รับชมเลยนะคะอ่าต่อมานะคะพาท่านผู้ชมมารับชมห้องนอนที่สองค่ะตอนแรกเนี่ยพี่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งห้องนอนนะคะแล้วก็หนึ่งห้องโถงแล้วเป็นห้องครัวแต่คราวนี้พอขยับไปขยับมาก็เลยเพิ่ม ให้เป็นสองห้องนอนซึ่งมีขนาดกว้างเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะท่านผู้ชม ยาวที่สามค่ะท่านผู้ชมนะเนาะ ก็ประมาณนี้นะมีหน้าต่างหนึ่งบานด้วย ประตูนะคะก็ยังใช้เป็นไม้อยู่นะหนึ่งบานลองเปิดไหม อ่านี่เลย วิวดีนะท่านผู้ชมนะ อยู่ใกล้กับเมืองด้วยนะคะออกไปไหนมาไหนก็สบายนะคะ ต่อกันด้วยนะคะโหวงกบพี่เขาทำสีมาสีดำนะ เงาเลยอะเข้ากับประตูมากๆค่ะ อีกโซนนึงนะคะน้องเอ๋จะพาไปดูด้านหลังบ้านค่ะ นะคะลูกบิดใหม่นะคะลูกบิดแบบหางปลานะคะแบบนี้นะลูกบิดแบบหางปลานะเข้ามาเลยออกมาด้านนอกนะคะ ความสูงเนี่ยน่าจะประมาณลดหลั่นนะท่านผู้ชมนะด้านหลังก็น่าจะประมาณเท่ากันแหละเจ็ดสิบแต่มีบันไดลงอ่ะหนึ่งขั้นค่ะ ส่วนด้านนี้นะเป็นบริเวณพี่บอกว่าจะต่อห้องครัวนอก ให้นะคะก็มีขนาดกว้างเนี่ย หนึ่งจุดห้า ค่ะท่านผู้ชมนะแล้วก็ยาวที่สามเมตรค่ะท่านผู้ชมนะ อ่าสวยงามอีกแล้วนะคะก็ยังไม่เสร็จนะมีต่อครัวมาให้ข้างนอก มาถึงโรงจอดรถกันเลยดีกว่าค่ะโรงจอดรถก็สวยมากๆนะคะสอบถามพี่ว่าทำไมแบบทำได้ถูกจังเลยพี่บอกว่าในบางส่วนน่ะเหล็กอะ ซื้อมือสองมาแล้วมาทาสีใหม่นะคะเนาะมันก็เลยแบบจากสมมติ หกหมื่น เหลือ สามหมื่น ท่านผู้ชมนะต้นทุนก็จะลดลงมาอีกก็เลยได้ของถูกแล้วก็มาเคลือบนะคะมาเงาเอามาขัดเอาเคลือบเคลือบเขาเรียกว่าเคลือบกันสนิมเอาก็อยู่ได้นานเหมือนกันเพราะเป็นเหล็กนะคะโครงสร้างเหล็กอ่ะสำหรับโรงจอดรถมีขนาดกว้างเนี่ย สามจุดสาม นะคะแล้วก็ยาวที่แปดข้อมูลทุกข้อมูลที่เราได้มาเราไม่ได้มาเมคเองนะคะเราโทรสอบถามเจ้าของนะคะสอบถามช่างนะคะเพื่อที่จะเอาข้อมูลทุกๆอย่างนะที่เราพูดนะมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชม น้องเอ๋ต้องขอขอบคุณมากๆที่รับชมเราขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามคอยรับชมแล้วคอยแบบ เออเขาเรียกว่าคอยคอยให้กำลังใจคอยคอมเมนต์นะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพสวยๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมดีกว่าค่ะวันนี้น้องเอ๋กับน้องบูมขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ